ไหนดูผลผลิตซิ เออ อ๋อ ร้อยหกสิบห้า เออ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห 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 อือหือ ข้าวสาลี เก้าร้อยห้าสิบสามมันวัดตูเอล อ่ะ ทอม โอ้โห โอ้โห กระเด็น กระเด็นเดี๋ยว โทมี่ ขายให้หน่อย ฉันอยากขายสิ่งนี้ ขอบคุณ โทมี่ ขออีก ขออีก ขายทุกอย่างเลยค่ะ เออโรงนาใช่ไหม ตรงเนี้ย ถ้าจะไม่ผิด อ่ะ โอ้โอ้โอ้ อันนี้คือธงโรงเรียนลาซานนะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ไป search เอาว่าโรงเรียนลาซานคืออะไร แดงดำแต่อันนี้มันเป็นแดงกับ สีอะไรก็ไม่รู้ ดูก่อน อืมอืมอืม เฮ้ย what หรือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาลงอย่างนี้ดีกว่าหรือว่า โอเคอย่างนี้แหละกำลังดี เอา ไปอย่างนี้ อืมอืมโอ้ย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  โอเค บันทึก เย้ ฉันต้องการอย่างนี้ เย้ อืม มีพอบ่เนี่ย เบรอ รับรับ รับมีธงว่ารับ เดี๋ยวดูดิ รับ ขอให้มีธงอ่ะ yes เหลืออีกสองสต็อกอ่ะ ซื้อมาด้วยเลย อืมไว้ไหนดี เออ เรื่องนี้ดีกว่า แป๊บไปเอานี่มาก่อน <coughs> จะย้ายตึก บิลลี่ ช่วยด้วยบิลลี่ฉันขอโทรแววหน่อย อืม อืมฉันขอ โหอพาร์ตเมนต์ สถานที่ช่างก่อสร้างสองคน ฟาร์ม ร้านอาหาร อืม อันนี้เลย <coughs> หอระวังเหรอ ต้องการขยายหนึ่ง โรงสีโรง น้ำพุ รูปปั้นหกพันโอ้โห เฮ้ยหก หกหมื่นบาท มาทงก็ได้มา มาทงมายังไม่ได้เพิ่ม บิลลี่ฉันขอ ย้ายบ้าน มาซื้อมาเลย มาใครต้องการถูกย้าย อยากจะย้ายตรงนี้ออก โอ้โหสามร้อยเก้าสิบเอ็ด มาเอาข้าวสาลีมาเอาข้าวสาลีมา เอามา เอาข้าวมาให้หมด <coughs> ข้าวสาลีอันนี้ อันนี้ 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 โอ้โห ข้าวสาลีพันกว่าแล้ว ไปเก็บให้หมดข้าวสาลี <coughs> เฮ้ย เอาไปขายก่อนพอละ <coughs> สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองอัน ถือเยอะเนี่ย ไป ขายให้หมดเลย โอ้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หมื่นกว่าบาท โอ้ อันนี้บ้านใครครับเนี่ย อันนี้บ้านใครเหรอ <coughs> อันนี้บ้านใครครับเนี่ย มีธงแบบนี้ด้วย โอ้โห <coughs> บ้านของคนนี้ โอ้โห What the hell บิลลี่ขอพระราช <coughs> เนี่ยฉันต้องการอันนี้เนี่ยฉันต้องการอันนี้เนี่ยคิงเนี่ยเนี่ย เห็นเพื่อนมีแต่เราไม่มี คอนฉันจะทำลายบ้านเพื่อน โอเคทำไม่ได้ไปละ ไปซื้อบ้าน ไม่ได้สร้างบ้านมาหลาย หลายร้อยวันพันปีละ ไหนดูซิรอบ อพาร์ตเมนต์เหรอ บอเอา ต้องการช่างก่อสร้าง ไฟถนน ร้านอาหารต้องการสองคนเหรอ อันนี้คือ <coughs> เมื่อไหร่มันจะ restock เนี่ย ฉันจะเอาโรงเรือนอุปกรณ์เนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เย้ เย้ โอ้ฮ่าฮ่า โอ้ฮ่าฮ่าเอาโรงเรียนอุปกรณ์มาแล้ว ฉันเอาเรื่องโรงเรียนอุปกรณ์มาแล้ว มูฮ่าฮ่าฮ่า ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงไหนดี ไว้ทำเลตรงนี้ดีกว่า เออ คุณแบรนเดอร์ คุณสร้างเก่งนะเนี่ย สร้างเก่งนะเนี่ย คุณ คุณสร้างเก่งนะเนี่ย เออ สร้างอย่างกับผู้เชี่ยวชาญเลย โอ้โห คุณ คุณขยันมากเลยอะคุณ เอ้ย ทับ ทับคุณแล้วแหละคุณ คุณมันทับคุณ โอ้โห คุณสร้างนานมากเลยอะ เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห ยังไม่เสร็จเลยเหรอ เสร็จ เอ้ย ธง ธง ฉันต้องการธง ฉันต้องการธงบิลลี่ ฉันขอธงหน่อย อ้าว ธงไม่ได้อยู่ด้านนี้ไม่ใช่เหรอโอ้ มาผิดที่ มาผิดที่ มา หยิบมาเลย นี่ เอาธงหยิบมาซะเลย มูฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เก็บขวดให้หมด นี่ เก็บมาให้หมดเลย อะไรก็ตาม ข้าวสาลีก็ช่าง กี่อันก็ช่าง ขอให้เป็นหนึ่งพันก็พอ มา หยิบมาเลย <coughs> มา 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 เอา เอา มันหายไปไหนของมัน เอามา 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 ข้าวสาลีพันเก้าร้อยหก มา เอาไปขาย เงินฉันเยอะเกินไปงั้นเหรอ ทอมมี่ เฮ้ย เพื่อนอย่ามองฉันอย่างนั้นสิ แกจะมองฉันอย่างนั้นทำไม เดี๋ยวก็ เละ อย่าใช้ข้าวสาลีตีฉันนะฉันเจ็บนะโอเคก็ได้แบบ ขอขายหน่อย โอ้โหสามสิบสี่หมื่นกว่าบาท What no ทำไมชื่อเพื่อนแปลกจัง ยินดีต้อนรับ ขอย้ายอาคารนะบิลลี่ แป๊บฉันขอใช้มันย้าย ย้ายอะไรสักอย่าง เช้าแล้ว ยังไม่ย้ายยังไม่ย้าย เอา เผือวาง อือเผือวาง ฉันฉันเผลอวางใกล้ซะด้วย No ฉันปักผิดที่ ทุบเลยไหม ให้ทุบเลยไหม โอ้บิลลี่ช่วยฉันด้วย ฉันต้องการ ฉันต้องการโทรเบลเพื่อน มาบิลลี่ขอหน่อย เออตังค์เหลือสามสิบหมื่นกว่าบาท เออเจ็บใจอะ เจ็บใจ ไม่ได้จะวางตรงนี้สักหน่อย อู้อะไรของเกมเนี่ย อะไรของเกมเนี่ย แล้วไปขายหมดเลย เงินฉันเยอะเกินไป ฉันไม่เชื่อ นายขายอะไรหรอ นายขายอะไรหรอเพื่อน โรงเรือนอุปกรณ์ อพาร์ตเมนต์ วิลล่า อืมเอาฟาร์มเหรอไล่ ช่างต่อเลย สะพานกระจกเหมือง เครื่องเจาะสวรรค์ ธง น้ำพุ เบอร์ เบอร์เอาบ้านมา บ้านซื้อเยอะๆถูกจะตาย เพื่อนฉันมีช่างก่อสร้างสองคน ชาวบ้านถือกำเนิดแล้ว โอ้ยรอมัน restock อยู่สามนาทีสามวิ โอ้โหล็อบโดนจ้องให้หมดเลย เฮ้ยฉันเป็นนักธุรกิจนะเว้ย แกอย่าทำอย่างนี้กับฉันนะคุณรับ ฉันไล่แกออกจากการเป็นคนขายได้นะ ไม่เอาแล้วครับ โอเคงั้นแกเอาของมาให้ฉัน อีกสามนาทีใช่ไหมครับโอเคงั้นฉันไปก่อน โอ้ค่อยชั่ว แกว่าไงนะหรือเปล่าครับไม่มีอะไรครับโอเค เก็บไปขายให้หมดเลย จะเก็บไปขายให้หมด มาเอาข้าวสาลีมาจะขาย ชาวบ้านถือกำเนิดวู้ ดีจังชาวบ้านถือกำเนิดเออ เงินฉันเยอะเกินไปเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้แกเงินน้อย ฉันรอ ฉันรอฉันรอ ฉันรอฉันรอ ฉันรอหัวระวังเหรอ ขอ ขอ โรงสีลมแล้วกัน เมื่อไหร่จะมาเนี่ย โรงสีลม แกต้องมาให้ได้นะ เจ้าโรงสีลม ถ้าแกไม่มาฉันตุยนะ แกตุยเนี่ยสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด ฉันรอแกอยู่นะ ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ฉันรอแกอยู่นะ หางสีลม เดี๋ยวก่อนมีอะไรขายบ้าง ห้ามพูเหรอ เอาลงสีลม ลงสีลม อาคารราชการแมว ลงสีลมอยู่เนี่ย รออยู่เนี่ย สิบห้าวิเนี่ย เมื่อไหร่มันจะมา คุณลงสีลม เหนื่อย ลงสีลมเมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอ้โห สถานที่ มา เอามา เอา หนึ่งสต็อกนี่ ลงสีลม yes เฮ้ย บิลลี่ บิลลี่ ร้านค้า บิลลี่ มีคิงขายเปล่า คิงอ่ะ ขอคิงอาซาเซียนไม่เอา ทำไมคิงไม่ขายอ่ะ อาซาเซียนก็ได้นะ แต่อาซาเซียนมันทำอะไรได้ สามหมื่นไม่เอา เดี๋ยวเสียไปเปล่า หรือว่าสามแสน หน่วย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โหแสนเลย จะบู้ตาย กระท่อมของบิลลี่นี่มันเจ๋ง บ้านเพื่อนสวยจังอะโห เพื่อนจะเป็นระเบียบมากเลย เออ โอ้โห ขยันมากเลยเพื่อน โอ้โห ช่างขยันมากเลย บาย แค่นี้แหละ เดี๋ยวมาทำคลิปหน้าต่อ บ๊ายบาย อย่าลืมติด อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยล่ะ ฮ่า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 